สวัสดีครับผมเล็กอานนท์นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โกดังเช่นเคยแต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าเดือนกันยานะวันนี้วันที่สองพามาดูรถที่เติมเข้ามาเดือนกันยา สี่ร้อยถึงหกร้อย คันนะครับเริ่มต้น สี่ร้อย สุดที่ หกร้อย มีรุ่นอะไรบ้างมาเดี๋ยวผมพาไปดูเลย อันดับแรกนะครับ นี่เลยต้องบอกก่อนว่าที่เยอะที่สุดนะคือ กระบะที่เป็นรุ่น Toyota Revo นะ ไอ้ทีเนี้ย Revo นะครับ ก็จะมีตั้งแต่แคบสี่ประตู ตัวเตี้ยตัวสูงขับสองขับสี่นะครับตอนนี้บอกเลยว่า ถ้าเป็นกระบะจะมีทั้งหมดทุกรุ่นแต่ว่าตัวปีเนี่ย ส่วนมากนะครับใช้คำว่าส่วนมากจะเป็นปี สองพันสิบเก้า อย่างเช่นคันนี้นี่ สี่ประตูเตี้ย สองพันสิบเก้า แล้วก็รอบนี้รถสวยมากนะครับรถมีให้เลือกหลายร้อยคันมากสำหรับกระบะนะทีนี้ต้องรีบเลือกแล้วก็เล็งไว้ก่อนเลยนะครับชอบคันไหน ถ้าสามารถเปิดรับจองได้จองทันทีเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเขาแต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะไปถึงขั้นตอนนั้นเรามาดูกันก่อน ว่ารถมีอะไรบ้างแล้วบรรยากาศในโกดังเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้คันแรกนะครับนี่แต่ข้อมูลรายละเอียดยังไม่ทราบนะครับมีที่ปัดน้ำฝนที่ยกขึ้นเพราะว่ารถเพิ่งเข้า ช่างยังตรวจสอบไม่เสร็จครับก็เลยยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนะครับเดี๋ยวรอตรวจสอบเสร็จเนี่ยผมถึงจะสามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ทักเข้ามา อยากดูรูปคันไหนอะไรยังไงดูทะเบียนไว้นะครับส่งมาให้ผมนะครับผมสามารถ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ได้นะแอดไลน์ได้นะครับเบอร์โทรผม อย่างคันนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สิบหก สิบเจ็ด แต่ว่าข้อมูลยังไม่มานะครับเป็นป้ายฟ้า แล้วก็นี่แคป แคป <coughs> เตี้ยปี สิบเก้า เหมือนกัน แล้วก็สี่ประตูยกสูงขับสี่รุ่นนี้บอกเลยว่าหากันเยอะมากนะครับหากันให้ควักเลยสำหรับขับสี่ขับสี่เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อไหนมือหนึ่งหรือมือสองมันเป็นรถที่รอรถนานนะครับเพราะว่าตลาดต้องการเยอะแล้วเขาผลิตมาน้อยกว่าตัวขับสองทั่วไปเพราะขับสี่เนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวท็อปนะครับตัวเนี้ย แม่ปี สิบเก้า ยี่สิบ ตัว สองจุดแปด ยกสูงขับสี่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีอันเนี้ยทั้งโซนเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่หัวมาที่ชิดกำแพงนะครับ จะเป็นรุ่นขับสี่ทั้งหมดทุกคันนะครับแต่ว่าทีนี้ขับสี่มามันจะต้องแบ่ง ต้องแบ่งต้องแบ่งอะไรยังไงบ้างคือจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มลูกค้าเก่านะครับที่เขาเคยเช่าไปกลุ่มนี้เขาจะได้ อ่าจะมีสิทธิในการเลือกซื้อก่อนคือเขาจะสามารถซื้อได้ก่อนที่จะเปิดขายทั่วไปนะครับอันนี้คือรถจะต้องแบ่งไปกับทางนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นทางของเต็นท์นะครับเต็นท์เขาก็จะมาขอแบ่งสัดส่วนตรงนี้ไปแล้วก็จะมีส่วนที่แบ่งให้ ผู้ซื้อทั่วไปนะครับที่ซื้อไปใช้งานนะครับหรือว่าซื้อไปขายก็ได้นะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งจะมีทั้งหมดสามส่วน เนี่ยคือ สับสี่ที่มันหายากนะครับที่มันมีน้อยเป็นเพราะแบบนี้ตลาดต้องการเยอะนะแล้วก็ พวกนี้เลยใครหาสี่ประตูเตี้ยขับสองนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาตัว Z Edition เนี่ยปี สิบเก้า เนี่ยรอบนี้มีให้เลือกเยอะแล้วก็ราคาผมคร่าวๆไกด์ให้นะครับสามไปปลายสามกลางๆไปปลายไม่เกินสี่อยู่ประมาณนี้ ปี สิบเก้า ส่วนมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินพาไปดูเรื่อยๆแต่คันนี้มาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นขับสองนะครับเป็น E Pre-Runner ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสน คร่าวๆไว้นะแต่อาจจะมี บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่เกรด แล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์แต่ละคันแต่ว่าราคากลางจะอยู่ประมาณนี้นะครับคือราคากลางรถเนี่ยเราสามารถเช็คในเว็บได้เลยเราพิมพ์ชื่อรุ่นตัวปีนะครับพิมพ์ว่าราคากลางคือที่เนี่ยรถจะถูกกว่าราคาตลาดนะครับเพราะว่าลองเช็คจากราคากลางจะมีความต่างหลักหมื่นถึงแสนนะครับแล้วแต่คันแล้วแต่รุ่น นะครับ อ่ะโซนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับรถกระบะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเรื่อยๆอันนี้แค่แถวแรกนะครับแถวแรกก็กี่คันแล้ววะ หลายสิบคันแล้วแล้วก็ที่สำคัญ รถตู้นะครับคอมมูเตอร์ตัวหน้ายาวตัว สองจุดแปด รอบนี้เกียร์ธรรมดาจะเข้ามาเกือบร้อยคันนะครับปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ หลักๆปี ยี่สิบ ถ้าเป็นรถตู้ สิบเก้า มีแซมมาบ้างราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาทนะครับสำหรับคอมมูเตอร์แบบนี้แล้วก็คอมมูเตอร์ที่นี่นะครับที่อาคเนแคปิตอลเนี่ย จะมีรถตู้คอมมูเตอร์ให้เลือกเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยปีหนึ่งมี ห้าพัน คันอาคเนจะซื้อมา เกินครึ่งนะครับสำหรับรถตู้คอมมูเตอร์แต่ว่าเกียร์ออโต้ขาดตลาดนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยคือเกียร์ออโต้ผมบอกเลยนะครับถ้ามีต้องรีบซื้อถ้าไม่ซื้อไม่ทันนะครับเพราะว่ายังไงคนเขาซื้ออยู่แล้วถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดา ก็มีรถให้เลือกเยอะนะครับสวยๆหรืออยากได้ราคา safe ๆมีทั้งหมดเนี่ยโซนเนี้ยทั้งหมดเลย สีขาวสีบรอนซ์เงินเช่นเคยมีหมดนะครับมีครบ ออโต้น่าจะเข้ามาแค่สี่คันห้าคันอะจากทั้งหมดร้อยคันลองคิดดูว่ามันสัดส่วนมันน้อยมากนะครับแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตัว กระบะสี่ประตูดีโวอีกแล้วบอกเลยใครสายกระบะนะเดือนนี้เลือกรถกันมันนะครับใครเข้ามาดูก่อนได้ยิ่งดีเลยนะครับจะได้มีเวลาเลือกก่อนถ้าเลือกไม่ถูกจิ้มตามทะเบียนที่ชอบไปลองมาดูนะครับแล้วก็รถทุกคันประวัติบอกชัดเจนหมดนะครับเช็คระยะศูนย์ทุกรอบเลขไมล์แท้แน่นอนถ้าเป็นรถของอาคเนแคปิตอลจำไว้เลยนะครับว่าต้องเลขไมล์แท้นะ นี่ แคปนะครับแคปยกสูงมีบ้างนะครับแต่จะเป็นน้อยนะจะสัดส่วนที่น้อยแล้วก็สี่ประตูตัวเตี้ย คอมมูเตอร์นะคอมมูเตอร์คือต้องบอกก่อนว่ารถที่ยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นอันนี้คือ รถที่รอช่างมาตรวจสอบแล้วรถเข้ามาสี่ร้อยก็เลยต้องใช้เวลาให้ช่างตรวจสอบนานหน่อยนะครับเพราะว่าช่างเนี่ย มีสองคนสลับกันตรวจนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่แค่ตรวจสอบอย่างเดียวเขาต้องควบคุมกุญแจรถเวลาที่ฝ่ายขายเบิกไปถ่ายรูปให้ลูกค้านะครับเขาก็ต้องเป็นคนทำเบิกให้เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการ ประเมินสภาพประเมินราคานะครับบางคนอาจจะแบบบอกนานจังแต่รถมันเยอะครับช่างทำงานแค่คนสองคนแถมต้องอ่ามาให้ฝ่ายขายเบิกกุญแจให้ด้วยนะครับเบิกเบิกกุญแจให้ฝ่ายขายก็เลยจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่อดใจรอหน่อยราคามาแน่นอนทุกคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จองได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแถวต่อไปแถวต่อไปนะครับก็เช่นเคยจะสลับกันเดี๋ยวเราให้ดูแบบสองฝั่งแบบนี้ดีกว่า นี่เห็นไหมสองฝั่งแบบนี้นะครับสลับกันไปเลยจะได้ดูมุมกว้างนะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับทั้งสองแถวตัวเนี้ย มีทั้งกระบะแล้วก็รถตู้เช่นเคยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกระบะเนี่ยเห็นไหมห้าคัน ฝั่งนี้กระบะห้าคันสลับรถตู้บอกเลยว่าท่วมอ่ะคือมาดูเนี่ยต้องเลือกไกด์มาก่อนนะครับวิธีที่จะมาดูให้แบบได้ ได้ประโยชน์มากที่สุดนะก็ไกด์มาเดี๋ยวผมจะได้ช่วยเลือกช่วยเลือกไกด์มาว่าอยากได้ราคาประมาณนี้นะครับ อยากได้สภาพประมาณไหนอยากได้รถปีอะไรนะครับไกด์มาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะได้เลือกให้เลือกที่มันแบบ ตรงโจทย์มากที่สุดแล้วกันนะครับเนี่ยพวกนี้กระบะ เยอะจริงนะครับละลานตาเลยนะครับเยอะมากนะเนี่ยทั้งแถวเลยนะครับเนี่ยกระบะทั้งแถบ แล้วก็รถตู้ด้วย ตอนแรกเนี่ยผมมีลงคลิปไปอยู่ว่าลานเนี่ยโล่งแค่ไหนนะ โล่งมากนะพี่นะ เหลือไม่ถึงร้อยคันแล้วในลานตอนนี้สี่ห้าร้อยแล้วอะ กลับมาเติมไวจัดเลยนะครับตอนนี้เดือนนี้ ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วด้วยนะครับพอเขาหมดสัญญาปุ๊บรถก็จะเทเข้ามาแบบนี้ให้ได้เลือกกัน อย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นรถหมดสัญญาเช่าเนี่ยครบระยะอะไรต่างๆเขาจะเปลี่ยนนะครับเขาจะไม่ได้รอให้เสียก่อนคือต้องเปลี่ยนตามระยะตลอดนะจะไม่ได้รอให้อะไรชิ้นนั้นเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นพวกกรองแอร์กรองโซล่านะครับตัวยาง หรือว่าอะไรต่างๆก็ตามนะแล้วก็นี่โซนนี้ก็จะเป็นพวกบานสไลด์เป็นหัวลากที่มีตู้ด้านหลังหัวเดี่ยวนะครับพวกนี้คือรถมันจอดสักพักแล้วนะแต่ว่าบางคันก็ขายออกไปแล้วแต่เขายังไม่ได้มาเอาแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้รุ่นไหนคันไหนยังว่างอะไรยังไงทักมาหาผมนะผมจะได้ดูข้อมูลให้นะครับว่ามีรุ่นตรงกับที่พี่อยากได้หรือเปล่าคันนี้ก็เป็นสี่ประตูอีกแล้ว สี่ประตูมาเยอะจัดนะครับแคบก็มีด้วยนี่อ่ะเรามาดูอีกแถวหนึ่งเช่นเคยเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่แถวนี้จะจอดเป็นระเบียบกว่านะครับด้านแรกเนี่ยอ่ะอันนี้มีรถกระบะอีกคัน กระบะสลับตู้อีกแล้วนะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนยกทั้งแถวเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาน่าจะเพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้ช่างมาทำงานก็เริ่ม ไล่ตรวจแล้วเนี่ยกระบะรถตู้นะครับทะเบียนฮอฮอเนี่ยน่าจะเป็นปีสองพันสิบเก้านะผมคร่าวๆไว้กับยี่สิบเฉลี่ยกันไป กระบะนะครับสี่ประตูทั้งหมดนะแถวนี้ส่วนมากเป็นสี่ประตู เนี่ยปีสิบเก้าแล้วต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้รถสวยมากนะครับรถเข้ามาแบบสวยจัดเลย นะแล้วก็เนี่ยเห็นไหม รถตู้รถกระบะเนี่ยสลับกันฝั่งขวาเป็นรถตู้นะครับฝั่งซ้ายเป็นรถกระบะ โซนนี้นะเห็นไหมคอมพิวเตอร์เนี่ยยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นเพียบเลยนะ น่าจะปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าเป็นทะเบียนแบบนี้คือเขาออกมาเนี่ยเขาจะออกมาเป็นล็อตเดียวกัน จะหมวดเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันนะครับตั้งแต่ป้ายแดงละซื้อมาแล้วก็ทุกคันเนี่ยจะเป็นเบาะแบบสามแถวเปลี่ยนกันหมดแล้วก็อีกคันหนึ่ง อีกโซนหนึ่งนะครับจะเป็นรถกระบะเช่นเคย นี่เลย ทั้งแถบเดินกันเมื่อยบอกเลยถ้าใครมานะครับขอเผื่อเวลามาไวๆช่วงแดดไม่ร้อนนะมาเช้าๆก็ได้นะครับแล้วก็จะได้ดูกันแบบจุๆกันไปเลยนะมีเพื่อนเรียกเพื่อนมานะครับมาเลยมาทีเดียวเลยนะครับพามาดูรถคือต้องบอกว่ารถอ่ะมีให้เลือกเยอะมากนะครับที่เนี่ยคือไม่ใช่เต็นท์รถนะครับไม่เชิงเป็นเต็นท์แต่เป็นโกดังผมเรียกว่าใช้ใช้คำเรียกว่าเป็นโกดังรถหมดสัญญาเช่าดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดเป็นเต็นท์เพราะว่ารถไม่ได้เป็นรถที่เก็บสภาพแล้วมาขายนะครับจะเป็นรถขายตามสภาพขายตามสภาพยังไง นี่อ่ะมาดู คันนี้นะครับโดนหน้ามานะเราก็จะขายแบบนี้เลยเพียงแต่ว่าจะมีใบเคลมเป็นของประกันอินทระให้นะครับใบเคลมเนี่ยเอาไปเคลมยังไงอ่ามีสองตัวเลือกนะ พี่จะฝากเคลมกับที่บริษัท อาร์ ดี ดี ที่นี่ก็ได้นะครับรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แล้วก็ทางเลือกที่สองจะเอาซื้อรถไปก่อนแล้วค่อยเอาไปเคลมแถวบ้านก็ได้นะครับแต่ว่าใบเคลมเนี่ยจะมีค่า excess ซึ่งจะเคลมที่ อาร์ ดี ดี หรืออาคเนเนี่ยหรือเอาไปเคลมเอง excess เท่ากันแล้วแต่สะดวกนะครับบางคนอยากได้รถไปก่อนก็ได้ นะครับไม่มีผลกับที่บริษัทนะแล้วแต่เลือกได้เลยมีใบเคลมแล้วก็ต่อมานะครับซื้อรถกันที่นี่ก็จะมีตัวภาษีนะครับเขาจะต่อภาษีให้ไปก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือรถเนี่ยก็จะมีการล้างสปานะครับล้างภายนอกภายใน อ่าล้างห้องเครื่องนะครับจะมีให้ครบเลยอันนี้คือรถตามสภาพที่ผมเรียกว่าโกดังเพราะแบบนี้นะถ้าเป็นเต็นท์รถเขาต้องเก็บขายรถสวยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยรถมีรอยรถมีตำหนิแต่ไม่ได้หมายความว่ารถไม่สวยคำว่ารถสวยคือสภาพดีนะครับประวัติชัดเจนชนไม่หนักถึงโครงสร้างนะครับ มีหลากหลายนะบางทีรถที่เก็บมาเนี้ยบไม่ใช่แปลว่าจะเป็นรถสวยเสมอไปนะครับบางทีเครื่องอาจจะเยิ้มมาก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเคยโดนหนักแล้วก็ไปทำมาแล้วให้มันสวย นะครับอันนั้นต้องแยกกันนะบางทีบางคนบอกรถตำหนิเยอะตำหนิเยอะจริงแต่ว่ามันมาตามสภาพคือรถทุกคันนะครับผมกล้าพูดได้เลยเอาไปใช้มันต้องมีรอย มันต้องมีรอยครับ ต่อให้จอดเฉยๆยังมีรอยเลยนะครับรอยขนแมวรอยอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นรถแบบนี้ คือเห็นสภาพได้เรียวสุดแล้วนะครับเห็นได้แบบเรียวคือเห็นได้ทุกจุดอ่ะอันนี้คือข้อดีของรถเช่านะครับที่ลูกค้าเลือกซื้อเพราะว่ามันดูง่ายนะครับมีเป็นอะไรยังไงตรงไหนบอกหมดนะและที่สำคัญไมล์แท้แน่นอนไมล์ไม่แท้ไปฟ้องได้เลยนะครับไมล์แท้ทุกคัน ที่อาคเนแคปิตอลนะครับก็ อันนี้คือมาตรฐานของรถเช่าที่นี่นะครับแล้วก็เป็นข้อดีที่ลูกค้าซื้อนะ คือคนดูรถไม่เป็นหรือว่าคนดูเป็นนะคือมาเลือกแป๊บเดียวรู้เลยนะครับไม่มีอะไรปิดบังนะ เห็นแบบนี้กันหมดทุกคัน บอกหมดชัดเจนนะครับ นี่โซนนี้เห็นไหมอันนั้นคือรถมาตามสภาพนะอันนี้ก็มาตามสภาพแต่ไม่มีรอยเลยก็อาจจะมีเป็นรอยหินกระเด็นเพราะว่าอันนี้ช่างเขายังไม่ได้วงเดี๋ยวรอตรวจสอบเพราะว่ารถมันเข้ามาเยอะมากนะครับเยอะจริง เยอะมากนะ สามสี่ร้อยคันเนี่ยแบบนี้เลย เดินกันวุ่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูโซนนู้นกันนะครับว่ายังเป็นยังไงต่อนะอีก สองสาม แถวนะเห็นไหมเยอะจริงนะเยอะมากอ่ะโซนนี้นะกระบะกับตู้เช่นเคย อาจจะไม่ได้เจาะเป็นรายคันอะไรแบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะผมจะให้ดูรวมๆกันไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้รุ่นไหนก็ค่อยทักมานะแล้วก็ผมจะส่งส่งรูปให้นะครับ รายคันส่งรูปให้รายคันเดี๋ยวผมจะถ่ายภายนอกภายในอะไรพวกนี้ให้แล้วก็รถเนี่ยจะเป็นกรรมสิทธิ์ของอาคเนนะครับเป็นรถมือเดียว คนมาซื้อไปก็จะเป็นผู้ครอบครองอันดับที่สองนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมทุกคันเนี่ยเริ่มมีวงแล้วช่างตรวจเสร็จแล้วก็จะมีวงแบบนี้เนี่ยเราใช้งานนะครับอันนี้ไม่ได้แปลว่าโดนหนักนะครับโดนแค่นี้ถือว่าเบามากแล้วก็มีใบเคลมด้วยนะเพราะว่าซื้อถ้าเป็น เป็นรถแบบเก็บงานมาขายเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ารถมีอะไรบ้างรถไปโดนอะไรมายังไงเพราะว่าเขาต้องเก็บงานมาขายก่อนอยู่แล้ว อันนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วที่ <coughs> การขายรถเขาต้องทำนะครับแต่ว่าที่เนี้ยถ้าเป็นรถเช่านะอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีนะเนี่ยถ้ารถแบบเนี้ยแล้วเครื่องยนต์ปกติเสียงเครื่องเสียงเครื่องฟังแล้วเพราะเหมือนเดิมห้องเครื่องแห้งผมว่าเป็นรถสวยต่อให้มันจะมีเศษอะไรเต็มอะแต่ผมว่ามันทำได้นะครับอันนั้นบอดี้เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องรองนะหลักๆรถยนต์เครื่องยนต์นะครับเกียร์ ระบบไฟอ่ะอันนี้สำคัญหลักๆที่เราต้องสนใจที่เราต้องโฟกัสนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็น โครงสร้างนะครับว่ามีโดนมาหรือเปล่านะครับมีโดนโครงสร้างซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยคือที่เนี่ยมีขายทั้งรถ สภาพแบบสวยไม่มีโดนหนักนะครับไม่มีโดนคำว่าผมที่ผมบอกว่าไม่มีโดนคือไม่มีโดนหนักแต่พวกร่องรอยโดนชนท้ายหน้านิดๆหน่อยๆอันนั้นไม่นับนะครับมันจะเป็นการเก็บงานซะมากกว่านะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย รถทุกคันที่เนี่ยราคาต่ำกว่าตลาดนะครับเช็คระยะศูนย์ทุกรอบนะ นี่เลย แล้วก็ต่อไปรถตู้อีกแล้วนะครับคอมมูเตอร์ทั้งแถวเลยนะครับคอมมูเตอร์ก็จะเป็นสไตล์ใกล้ๆกันนะถ้ารถตู้ที่เนี่ยเขาส่วนมากเขาจะเปลี่ยนเบาะมาตั้งแต่ ป้ายแดงนะครับเขาจะเปลี่ยนมาเลย แบบนี้ เห็นไหม ร่องรอยการที่ช่างเขาวงไว้ช่างเหนื่อยแน่ <laughs> ผมบอกเลยแต่ว่าก็ทำทีเดียวจบนะครับแล้วก็ คือรถเนี่ยจะเข้ามาตุ้มเดียวแล้วก็ที่เหลือระหว่างเดือนก็จะทยอยเข้ามาคันสามคันห้าคันสิบคันยี่สิบคันเนี่ยจะทยอยกลับมาเรื่อยๆนะแต่ช่วงที่เป็นล้อใหญ่ๆก็จะมีช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนแบบนี้นะครับที่รถจะเข้ามาให้แบบตู้ม ห้าร้อยคันหกร้อยคันเนี่ยจะเป็นช่วงนี้นะครับ กระบะตู้นะทั้งแถวเลย ทั้งแถบนะครับที่เป็นรุ่นนี้ขับสองขับสี่มีหมดนะ ตอนนี้คือขับสี่เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นรถที่มีจำนวนน้อยนะครับมีจำนวนน้อย แล้วก็ส่วนมากขับสี่ไมล์จะค่อนข้าง ค่อนข้างวิ่งเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเทียบกับปีแล้วผมว่ามันก็ balance อะเพราะว่ามันไม่ใช่ไมล์กอมันเป็นไมล์จริงอะ เพราะว่าบางทีเราไปเห็นไมล์มันแบบน้อยๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีกอก็ได้เนี่ยคือรถขายตามสภาพนะครับถ้ามีสองแถวแบบเนี้ย <laughs> เรียกว่าสองแถวดีไหมเนี่ยเป็นโครงด้านหลังแล้วกันเขาก็จะขายไปแบบนี้เลยถ้าไม่ชอบก็ไปถอดตีเป็นอะไรขายมือสองเอานะครับ แบบนี้เป็นป้ายฟ้านะ น่าจะใช้รับพนักงานอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะเดี๋ยวลองดูราคาเท่าไหร่ อันนี้เป็นกระบะสี่ประตูปีสิบแปดไมล์สามหมื่นหนึ่งราคาคร่าวๆนะเดี๋ยวมันอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงอันนี้เขียนคร่าวๆสามหกสอง ไมล์สามหมื่นหนึ่งไมล์แท้นะเนี่ยแบตเตอรี่เสื่อมถ้าแบตเสื่อมจะเปลี่ยนแบตให้นะครับถ้าแบตเสื่อมนะ แล้วก็ภาษีตัวนี้มันขายไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวต่อภาษีนะครับเดี๋ยวต่อภาษีแบตเสื่อมจะเปลี่ยนแบตให้บอกทุกจุดนะเพื่อความสบายใจทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนะครับ จะต้องบอกแจ้งหมดนะแล้วก็นี่ D-Max นะครับตัว Highlander สี่ประตู ยกสูงนะครับนี่ มีน่าจะประมาณ สี่ห้า คันที่มีเข้ามา Highlander นะครับทะเบียนห้าหนึ่งสามหนึ่งมีมีหลายรุ่นอยู่แต่ D-Max ส่วนส่วนจะน้อยกว่า Revo มากนะครับแล้วก็นี่โซนนี้ก็จะเป็น Rocco ประมาณ ห้าหก คัน Rocco เนี่ยคือเป็นปี ยี่สิบ นะครับเป็นตัว สองจุดแปด ขับสอง ตัวท็อปขับสองละกันว่าง่ายๆ แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็นหัวเดี่ยว เราน่าจะดูกระบะกันเบื่อละเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนรถเก๋งกันบ้างนะครับ รถเก๋งเดือนนี้จะเข้ามาน้อยนะครับอ่ะฝากก่อนไปมีกระบะแคปนะครับที่เป็นขับสองขับสี่ตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดเนี่ยถ้าเป็นแคปตัวเตี้ยนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณสามกว่าถ้าปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็จะเป็นอยู่หลักสี่นะครับอันนี้ผมไกด์ราคาให้แต่ถ้าไปเป๊ะทักมาอีกทีนะครับแล้วก็นี่กระบะแคปขับสี่อยู่ หกแสนนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดแบบนี้เป็นตัวหน้าใหม่เป็นตัว สองจุดสี่ เป็นตัวมิดขับสี่กับตัว Smart Cab นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ หกแสนนะรวมไปถึงตัวนี้ตัวนี้จะปีใหม่กว่าดูจากหน้าตานะ ตัวขับสี่ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับปียี่สิบสองอัพ อ่ะเดี๋ยวไปดูโซนนู้นกันบ้างนะครับว่ายังมีรถอะไร ที่ เข้ามาเติมยกเว้น รถกระบะกันบ้าง มี Vios นะครับ Vios แต่ว่า Vios หมดแล้วนะครับ มีคนจองไปหมดแล้วนะครับ หกเจ็ด คันนะครับเนี่ยจองไปหมดละ สีเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินสามารถลอกสติกเกอร์ได้นะครับหมดแล้วต้องรอรอบหน้านะครับ Vios สามแสนกว่าบาทนะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยคือ Altis นะทั้งปีสิบเจ็ดทั้งปียี่สิบผมไปลานมาเนี่ยลานประมูลนะ คือไม่เคยมีใครปล่อยหลุดสำหรับรถ Altis ปีสิบเจ็ดเลยและที่เนี่ยขายราคาใกล้เคียงนะครับเพราะว่าที่เนี่ยไม่มีแวตนะจบอยู่ปีสิบเจ็ดนะตัว หนึ่งจุดหก นะครับราคาอยู่ สองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่น ถึง สามแสน กับอีกหลักพันหลักหมื่นแต่ถ้าเป็นปียี่สิบนะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย สี่แสนอัพ สี่แสนกลางๆอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าโฉม Altis ปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ย เป็นยังไงนะครับ นี่ โซนนู้นก็จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดละอ่ะเดี๋ยวผมไปทิ้งท้ายนะครับ ด้วยรถ Altis ปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ หนึ่ง คันนะครับ ที่เลขไมล์ประมาณ สองแสน กว่า กับรถปี สิบเจ็ด ผมว่าไม่เยอะนะ ลองเฉลี่ยคูณปีไป คือเราอาจจะมองตัวเลขแบบ ตัวเลขตัวเลขไมล์อย่างเดียว แต่เราลืมเฉลี่ยค่าปี ถ้าเฉลี่ยค่าปีมันเป็นปกติของรถที่จะใช้งานนะครับ รถวิ่งตามค่ามาตรฐานดีกว่ารถจอดนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่นสามพัน คร่าวๆประมาณนี้ สามแสนสาม สามแสนสอง นะครับ ซึ่งจะต่างกับตัว หนึ่งจุดหก ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เพราะว่าจะเป็นตัวเครื่องที่ใหญ่กว่า อันนี้บอกเลยว่าเป็น rare item นะครับ มีเท่าไหร่ก็แป๊บเดียวหมดนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่นี่ที่อื่นก็ตาม ถ้าเป็นรุ่นนี้หมดแน่นอนนะ นี่ฝากมาดูประมาณนี้นะครับ ใครสนใจรุ่นรุ่นไหนนะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก เก้า เก้า แปด สาม ใครตามหาหรือว่าอยากได้รุ่นไหนนะ โทรมา เบอร์ผม add ไลน์ได้นะครับ แล้วก็รถที่นี่เป็นรถหมดสัญญาเช่าของ อาคเนย์ แคปิตอล ประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไมล์แท้แน่นอน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ